คลื่นวิทยุ
สวัสดีค่ะ ณัฐชัยจันเรือง เลขที่2
นีฮาวกับผมเจวรรณวงศ์เลขที่ 10 นะครับ
Bonjour tout le monde Je suis กมลชนกสมมุติ เลขที่ 22 ค่ะ
こんにちは ดิฉัน นางสาว banthita sayut เลขที่ 23 ค่ะ
안녕하세요 ดิฉัน นางสาวกรวรรณ คายุง เลขที่ 24 ค่ะ
Hi Hi ดิฉัน นางสาวเกตติมาเกตแก้ว เลขที่ 26 ค่ะ
คลื่นวิทยุคืออะไร คลื่นวิทยุ Raido Wave คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถเดินทางในสภาวะสุญญากาศด้วยความเร็วเทียบเท่าความเร็วแสงที่ราว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที เป็นคลื่นที่มีความถี่สูงในการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางชนิดต่างๆ ในระยะไกลได้ดี ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ คลื่นวิทยุคือคลื่นพาหะที่นำส่งคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดหรือเครื่องส่งวิทยุให้เดินทางไปพร้อมกัน ทำให้คลื่นเสียงที่มีความถี่ค่อนข้างต่ำสามารถเดินทางไปได้ไกลจนถึงจุดหมาย หรือเครื่องรับวิทยุที่ทำหน้าที่รับสัญญาณ และแยกคลื่นเสียงออกจากคลื่นวิทยุ ให้ผู้ฟังสามารถได้ยินเสียงตามปกติ การแผ่กระจายของคลื่นวิทยุจำแนกออกเป็น 3 ลักษณะดังนี้ คลื่นตรง
คลื่นตรง Direct Wave หมายถึง คลื่นที่เดินทางเป็นแนวเส้นตรงระหว่างสายอากาศของสถานีที่ส่งต่อไปยังสายอากาศของสถานีรับ หรือเรียกกันว่า การแผ่กระจายในแนวสายตา ซึ่งการกระจายคลื่นในลักษณะนี้ไม่สามารถรับส่งในระยะไกล เนื่องจากถูกบดบังโดยส่วนโค้งของพื้นผิวโลก
นางฟ้า 2. คลื่นฟ้า Sky Wave หมายถึงคลื่นที่เดินทางจากสายอากาศของสถานีขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศของโลกจนถึงชั้นไอโอโนสเฟียร์ที่สะท้อนคลื่นกลับมายังสายอากาศสถานีรับบนภาคพื้นดิน โดยคุณสมบัติการสะท้อนของคลื่นมักแปรเปลี่ยนไปตามปริมาณประจุที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศ และอาจส่งผลกระทบต่อการรับช่วงสัญญาณ เมื่อเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สามารถรบกวนการสะท้อนกลับของคลื่น เช่นการเกิดปรากฏการณ์ลมสุริยะ โซลาร์ไวด์ หรือฟ้าแลบฟ้าผ่า However, คลื่นฟ้าสามารถแก้ปัญหาเรื่องการถูกบดบังจากความโค้งของพื้นผิวโลก จึงถูกนำมาใช้ในการกระจายเสียงข้ามประเทศที่สามารถส่งสัญญาณไปยังผู้รับในสถานที่ห่างไกลได้ 3. คลื่นดิน
คลื่นดิน Ground Wave หมายถึง คลื่นที่เดินทางไปตามแนวราบระดับพื้นดิน จากสายอากาศของสถานีส่ง ตามความโค้งของพื้นผิวโลก ไปยังสายอากาศของสถานีรับ ทำให้คลื่นดินสามารถเดินทางได้ไกล อีกทั้งยังไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกด้วย
คลื่นวิทยุมีการส่งสัญญาณอยู่สองระบบ ดังนี้
Amplitude modulation.
ระบบ AM คือการสื่อสารโดยใช้คลื่นวิทยุร่วมไปกับคลื่นเสียง หรือที่เรียกว่าคลื่นพาหะ โดยแอมพลิจูดของคลื่นพาหะจะเปลี่ยนแปลงไปตามสัญญาณของคลื่นเสียง โดยทั่วไปแล้วระบบ AM จะมีความถี่อยู่ในช่วง 535 ถึง 1,705 กิโลเฮิรตซ์ ระบบ AM สามารถจำแนกออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ คือ 1. คลื่นวิทยุย่านความถี่ปานกลาง 2. คลื่นวิทยุย่านความถี่สูง
Frequency modulation.
ระบบ FM Frequency Modulation หรือ FM คือ ระบบการสื่อสารที่มีการส่งสัญญาณเสียงไปกับคลื่นพาหะเช่นเดียวกัน แต่ในขณะที่มีความถี่ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลงตามสัญญาณเสียง แอมพลิจูดของคลื่นในระบบนี้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย การส่งวิทยุระบบ FM มีความถี่สูงกว่าระบบ AM อยู่ที่ 88-100 เมกะเฮิรตซ์ และสามารถส่งได้เฉพาะคลื่นดินที่กระจายคลื่นสัญญาณในแนวระดับ ดังนั้นจึงทำให้การรับสัญญาณในระยะไกลเกินกว่า 80 กิโลเมตร จำเป็นต้องติดตั้งเสาอากาศเพิ่มเติม
ประโยชน์และโทษของคลื่นวิทยุ
คลื่นวิทยุถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในด้านการติดต่อสื่อสารและการคมนาคม ซึ่งได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในสังคมปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนน้อยตระหนักถึงภัยอันตรายที่เกิดจากคลื่นที่มองไม่เห็นเหล่านี้ จากคุณสมบัติในการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลาง รวมถึงการทะลุผ่านร่างกายของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะคลื่นวิทยุความถี่สูง คลื่นเหล่านี้สามารถทะลุผ่านเข้าไปในร่างกาย ลึกได้ถึง 1 ใน 10 ส่วนของความยาวคลื่นที่ตกกระทบ ถึงแม้ในปัจจุบัน คลื่นวิทยุที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารจะมีระดับความเข้มที่ไม่มากพอในการทำอันตรายใด ๆ แต่สำหรับบุคคลที่ทำงานใกล้ชิด หรือได้สัมผัสกับคลื่นวิทยุที่มีความเข้มสูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ต่างมีโอกาสได้รับความอันตรายจากคลื่นเหล่านี้
Today we have to say
Goodbye.